หลุดไปหนึ่งครับ เหลือคันเดียว รอบสุดท้ายของพี่การ ไม่น่ามีปัญหาคันนี้โดดดี เลนสองเข้ากันเดียวครับนักแข่งท่านใดที่เบอร์เหลือเยอะนะครับมาต่อ แถวต่อคิวได้เลยนะครับไม่พอก็ มีจุดบริการซื้อเบอร์เพิ่มนะครับ เลนสามกับเลนหนึ่งเข้าไปครับ ตอนนี้แถวขาดนะครับแถวโล่งนะครับ รอบแรกผ่านโอ้โหวิ่งดีจัดเลยสองคันหน้า รอบสุดท้ายครับ เลนหนึ่งและเลนสามครับ หลุดไปหนึ่งครับ รอบแรกผ่านครับสูสีเลยสองคัน ยังอยู่เลนเดิมครับ รอบสุดท้ายของสองคันนำครับ มีปัญหาไหม เลนสาม กับเลนสองครับ หลุดไปหนึ่งครับ ยังอยู่ครับ เหลือคันเดียวเอ้ายกล้อ หลุดไปหนึ่งครับ เหลือเลนเดิมเปล่า โอเคเลนเดิม ยังเลนเดิมอยู่นะครับรอบสุดท้าย เลนสองครับ เลนสาม
โอเค
แสดงว่าสลับใต้พานสลับเลน
เดี๋ยว ขอเบรกสัก10 นาทีนะครับ โอเค เบรกสัก10 นาทีนะครับให้พักหายใจก่อนนะครับ ให้พักหายใจก่อนนะครับสัก10 นาทีนะครับ
เลนสามครับ
แล้วพักหายใจก่อน
และ เลนหนึ่ง
เดี๋ยวให้นักแข่งพักหายใจก่อนนะครับ พักกินข้าวพักหายใจก่อนนะ พักกินข้าวกันก่อนพักใจกันก่อนนะครับขอเบรก10 นาทีนะครับเดี๋ยวเริ่มอีกทีนะครับ
รอบแรกผ่านครับ หลุดไปหนึ่ง
ตอน บ่ายโมงตรงนะครับ
รอบสุดท้า
เริ่มอีกทีบ่ายโมงตรงนะครับ
ย เหลือคันเดียว
บ่ายโมงตรงนะเดี๋ยวต่อเวลาให้10 นาทีนะครับ
เลนหนึ่งเข้าไปครับ
พักทานลมเลย เดินวุ่นเลย
โอ้โหคันนำ
พักข้าวกันก่อน
หลุดไปหนึ่งครับรอบแรกผ่าน รอบสุดท้ายของเยลโล่ เล่น